เดี๋ยวถามพี่น้องกับพี่วินหน่อยละกันครับว่าเออมีความในใจอะไรที่อยากจะฝากบอกทาง artist หรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ
พี่ถามกับเบิร์ดก่อนนะครับมีอะไรอยากฝากบอกทีม production ไหมครับในฐานะ artist
ในฐานะ artist ครับจริงๆผมก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรมากเนอะถ้าเกิดจะมีปัญหาอะไรก็อาจจะเป็นเรื่อง deadline และการส่วนมากเนี่ยที่ผมจะคุยกับทาง Coordinator หรือทางแผนก production เนี่ยครับก็คือโอเคเราทำงานไม่ทันนะเราก็จะบอกปัญหาอะไรพวกนี้แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่อยากจะบอกเป็นพิเศษครับ
เนาะแปลว่าเบิร์ดที่โชคดีนะครับเจอ coordinator ที่น่ารักมาก
<laughs> ครับผม
เบิร์ดทำงานเก่งไงเบิร์ดเข้า manage ตัวเองได้อะก็เลยไม่มีปัญหา
ก็นี่ไงครับก็ได้เจอพี่น้องที่ทำงานดีมากอะไรแบบนี้ผมก็เลยทำงานได้ง่ายขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เราเจอกันแป๊บเดียวเอง เบิร์ดหนีพี่ไปเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่ถามแบบเบิร์ดเป็นตัวแทน artist อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าเรามีตารางงานแล้วเราก็บอกกับ artist ว่าบอกกับแผนกว่าสมมติว่าเรามีงานโปรเจกต์เนี้ยหนึ่งเดือนทุกสองเดือนจะต้องส่งอัปเดตลูกค้างานคุณภาพขนาดเนี้ยเวลาขนาดเนี้ยเสร็จแล้ว artist นิ่งเงียบอะแต่เราอัปเดตไม่ทันแบบว่า artist พูดมาก็มันยากอะพี่มันทำไม่ทันอย่างเงี้ยเหมือนกับเราแบบว่าได้งานมาแล้วเราเห็นหน้างานแล้วว่าคุณภาพขนาดไหนแล้วแบบไม่ได้ alert แจ้งขึ้นมาว่าเฮ้ยพี่คุณภาพขนาดเนี้ยเรามีทีมแค่นี้ทำไม่ทันหรอกอะไรเงี้ยพี่คิดว่าอันเนี้ยพี่สามารถที่จะคุยกับ artist คนนั้นได้หรือแบบดุได้ว่าเฮ้ยถ้าไม่ทันต้องบอกพี่ล่วงหน้านิดนึงเพราะว่าข้อมูลที่พี่ได้มาจาก supervisor ของแต่ละทีมเนี่ยค่ะพี่ต้องมาแจกแจงแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าดูงานคุณภาพขนาดเนี้ยเวลาขนาดเนี้ยเราทำได้แต่พอถึงเวลาทำไม่ได้จริงๆเนี่ยพี่ก็แบบว่ากดไม่ได้แต่เราต้องแบบมาช่วยกันดูว่าทำไงมันถึงจะงานรอดอะไรเงี้ยพี่คิดว่าตรงเนี้ยเราน่าจะแบบเป็น production ที่มีการคุยกันระหว่างทีมกับโปรดิวเซอร์พอเราได้งานมาแล้วเนี่ยเราคุยกันมันจะไม่เกิดปัญหาเลยแต่ถ้าสมมติว่ามีการแบบเอ้ยพี่ก็ผมไม่รู้มันจะยากขนาดนี้อันเนี้ยแบบแอบหมั่นเคี้ยวนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ประมาณนั้น
ก็คืออยากจะฝากให้ artist สื่อสารกันให้มากขึ้นแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดมันยากกว่าที่คิดอะไรอย่างนี้ก็ให้บอกเนิ่นๆอะไรแบบนี้นะพี่เนาะ
ใช่ใช่มันเหมือนเราคุยกันด้วย fact แล้วว่าเอ้ยคุณภาพแบบนี้เวลางานขนาดเนี้ยเราอะไหวไหมถ้าไม่ไหวเราจะทำยังไงกับมันดีให้งานมันแบบเรียบร้อยให้งานแบบว่าลุล่วงได้ด้วยความราบรื่นอะไรประมาณนั้นนะคะพี่รู้สึกว่าถ้าพี่เป็นโปรดิวเซอร์ที่ไม่ดุแล้วก็คุยกันด้วยเหตุผลน้องๆจะกล้าบอกว่าโอเคพี่มันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะเขาจะกล้าบอกข้อมูลกับพี่มากกว่าแต่พี่อาจจะไม่ใช่โปรดิวเซอร์ที่แบบดุจะทำให้แบบบางคนคิดว่าเอ้ยพี่น้องแบบไม่จริงจังบ้างพี่ดูไม่ค่อยจริงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ลองถาม artist กลับไปว่าเบิร์ดชอบแบบสไตล์ยังไงมากกว่าที่จะกล้าคุยด้วย
หมายถึงสไตล์ของคนที่ manage อย่างนี้ใช่ไหมพี่ producer ครับ
ใช่ใช่อืม
อืมผมรู้สึกว่า friendly ไว้ก่อนเนี่ยเราก็จะเหมือนกับว่ากล้าที่จะคุยกับเขามากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่ายังไงก็ตามผมรู้สึกว่าไม่ได้สำคัญมากนะว่าเออทาง producer หรือ coordinator เนี่ยเขา personality เป็นยังไงหรือว่าวางตัวยังไงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้าเกิดเราทำงานไม่ทันยังไงก็ต้องคุยกับเขาอยู่ดีในความคิดผมนะในฐานะ artist ครับครับผม
อืม ค่ะ
อันนี้เห็นด้วยกับน้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับที่ว่าสิ่งที่อยากฝาก artist คืออยากให้สื่อสารมากขึ้นสื่อสารแล้วก็พูดทุกอย่างที่เป็นความจริงออกมาทำได้ทำไม่ได้ไม่ต้องกลัวว่าจะบอกว่าทำไม่ได้แล้วจะมีปัญหา ถ้าทำไม่ได้เราจะได้รู้ว่าโอเคเราขายอย่างเงี้ยลูกค้าไม่ได้จะทำไม่ได้หรือเราจะได้มาคุยกันว่าถ้าอย่างเงี้ยทำไม่ได้จะทำยังไงได้หรือว่าถ้าทำได้ต้องใช้เวลามากขึ้นแค่ไหนเราก็จะได้รู้อย่างเงี้ยครับคือสิ่งที่ที่ฝากบอก artist ก็คือว่านั่นแหละคุยกันพูดมาเถอะไม่ใช่เฉพาะเรื่องงานนะคือจริงๆแล้วการทำงานให้มัน success ให้มันสำเร็จนะครับที่ว่าเรื่องส่วนตัวก็มีผลคือถ้าเราทำงานจนเครียดมากแล้วไม่ไหวแล้วก็คุยได้บอกได้เพราะฉะนั้นเราจะได้หาวิธี support เพราะจริงอยากให้ artist รู้สึกว่าทีม production คือทีมที่ทำงานด้วยกันเราคือ colleague เราคือเพื่อนร่วมงานเราคุยกันได้ทุกเรื่องทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบที่ต่างกันเราแค่ทำกันในคนละหน้าที่เท่านั้นเองแต่เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือให้โปรเจกต์มันสำเร็จคือพี่มองว่าไม่ไม่หลายคนพี่ว่าบางส่วน artist จะมองว่า production บางทีเป็นทีมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเหมือนแบบพยายามลูกค้าเหลือเกินแต่จริงๆไม่ใช่ production เป็นทีมที่อยู่ตรงกลางทุกฝั่งเพราะฉะนั้นที่อยากให้ทีม happy แหละแต่ในขณะเดียวกันถ้าทีม happy ทำอะไรก็ได้ลูกค้าไม่ happy เราก็จะไม่มีลูกค้ามาซื้อซ้ำเราก็ต้องทำให้ลูกค้า happy ด้วยแต่ถ้าลูกค้า happy ทีมจะตายต่อไปเราก็จะไม่มีคนทำงานให้เราเพราะว่าทุกคนก็ไม่ไหวลาออกไป production คือทีมที่อยู่ตรงกลางที่ต้องทำทุกอย่างให้ทุกคน happy เพราะฉะนั้นเราถึงอยากให้ทุกคนพูดกับเราว่าทุกคนต้องการอะไรเราจะได้เอาทุกอย่างมาประมวลผลว่าอะไรคือสิ่งที่เราคิดว่าเราทำให้ดีที่สุดกับทุกคนมันอาจจะไม่ดีที่สุดสำหรับ artist ไม่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าแต่เรามองดูแล้วว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับโปรเจกต์นี้และกับทุกคนที่มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้เพราะฉะนั้น
อืม
skill อย่างหนึ่งที่ production ต้องมีคือ skill การตัดสินใจเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบอ๋อกลัวทางนี้จะโกรธไม่ตัดสินใจยิ่งลากไปนานทุกอย่างก็ยิ่งแย่ปัญหาแต่เราตัดสินใจเด็ดขาดมาตอนนี้โอเคทำนี้ให้มันจบเร็วๆทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น
อืมโอเคครับผมก็ขอบคุณมากครับแล้วก็พวกผมก็จะฟังให้มากขึ้นแล้วกันเนาะแล้วก็จะพยายามบอกทาง production ให้มากขึ้นครับผม
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ artist <laughs> เราเป็นเพื่อนกัน
<laughs> ใช่เราก็เป็นทีมเดียวกันนะในสุดท้ายแล้ว
ใช่เราเป็นทีมเดียวกันใช่
ต่อให้มันมีปัญหาในโปรเจกต์แต่ว่าถ้าเราทุกคนแบบเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอะที่ว่าปัญหาอะไรมันก็ผ่านไปได้
อืมครับผม
แต่ถ้าเกิดเราแม่งมองว่าอ่ะเธออย่างงู้นฉันอย่างนี้แล้วปัญหามันก็ไม่จบโปรเจกต์ก็พังหรือว่าถ้าไม่พังทุกอย่างให้จบอ่ะทุกคนก็เหนื่อยหมดเราอยากจบงานแบบ happy หรืออยากจบงานแบบเหนื่อยเท่านั้นเอง
อืมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จริงๆเนอะผมก็รู้สึกว่าเราต้องมองกันให้เป็นทีมเดียวกันจริงๆไม่ใช่แบบเออเราเป็น
อืม
artist เราเป็น production เราเหมือนกับเรามา fight กันอันนี้ก็ไม่ใช่มันก็ต้องร่วมมือกันเพื่อดันโปรเจกต์
คือเวลาพี่พี่จะเริ่มโปรเจกต์อะพี่มองว่าการ recruit ทีมสำคัญมากเลยนะพี่รู้สึกว่าถ้าเราได้ทีมที่เคมีไม่เข้ากันอะหรือใครสักคนที่มีเคมีที่ต่างอะพี่ว่ามันมันทำงานยากมากเลยแต่ว่าถ้าเกิดเราสร้างทีมที่เคมีมันเข้ากันได้มี goal เดียวกันคุยกันอะไรเงี้ยพี่ว่าโปรเจกต์อะมันจะสนุกพี่ว่าถ้าเกิดเราทำให้โปรเจกต์สนุกแล้วอะที่เหลือมันตามมาเอง speed ก็จะมาคุณภาพก็จะมาแล้วเมื่อ speed มาเราก็เริ่ม push ละคุณภาพเฮ้ยเราจะทำอะไรได้บ้างให้งานมันดีขึ้นนู่นนี่นั่นสุดท้ายมันก็กำไรให้ตัวเองพอเราได้ port ที่ดีกำไรให้ลูกค้าลูกค้าได้งานที่ดีมากกว่าที่บีฟมาแล้วสุดท้ายลูกค้าก็จะวนมาใช้เราซ้ำพี่ว่าสำคัญที่สุดเลยทำให้ทีมงาน happy เป็นเคล็ดลับของ production มันอยู่ที่การ recruit ทีมพูดเรื่องทีมฟุตบอลเหมือนเดิมกันถ้ารู้ว่าเราเล่นเป็นทีมเวิร์กละเราเอาซูเปอร์สตาร์มาสักคนเราเล่นไม่เข้าระบบทีมอ่ะเก่งแค่ไหนอ่ะก็ไม่คุ้มหรอกเอาคนที่ไม่ต้องเก่งที่สุดก็ได้แต่เข้าเล่นเข้ากับระบบทีมอ่ะพี่ว่ามันจะทำให้ทีมไปได้ไกลกว่า
ครับผม
อันนี้เห็นด้วยเลย
อืมพวกผมก็จะพยายามให้มากขึ้นแล้วกันเนาะที่จะทำให้ทาง production เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น